สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดต ช่องโหว่นะครับ จะว่าช่องโหว่หรือเรียกว่าบั๊กดีนะ น่าจะบั๊กนะ ซึ่งมันเป็นอย่างนี้มา เนิ่นนานแล้วนะฮะถ้าคนไม่สังเกตอาจจะไม่รู้ เผลอๆเซิร์ฟจริงก็ยังไม่ได้แก้ไขนะครับ ก็คือการใช้ไอเทมนะครับผม อย่างเช่นเราจะใช้ คาฟ้าการ์ด นี่ฮะพอเรากดใช้ปุ๊บเนี่ย มันจะสามารถไปกดใช้งานไอเทมอื่นได้ แล้วใช้ไปเปล่าๆเลย มันจะหักไปเปล่าๆเลยนะครับ ไอเทมที่สามารถกดใช้งานได้เนี่ย มันจะโดนหักไปเลย และไม่แสดงผลด้วย มันหักไปเปล่าๆ เห็นไหมครับ แต่เราแก้ไขแล้วคือไม่สามารถ กดได้ นะครับ เห็นไหมฮะ ต่อมาคือไอเทม พวกไอเทมกดใช้งานแบบนี้ เห็นไหมครับ ถ้าเรากดใช้งานซ้ำอีก มันก็จะเป็นขึ้นมาอีก ขึ้นปุ่มขึ้นมาปุ่มขึ้นมา หรือกดไอเทมชนิดเดียวกันแบบนี้ที่กดใช้งานเนี้ยกด มันก็จะเป็นหน้าต่างนั้นขึ้นมา แล้วที่ Map Server ก็จะมี Error ขึ้น นี่คือประเด็นที่ทำให้เซิร์ฟเนี่ยสะสมปัญหาเข้าไปในเมมมัน นะครับ และทำให้เซิร์ฟเนี่ยมีปัญหาได้ ทีนี้เราก็ได้แก้ไขแล้วก็คือ กดยังไงก็ไม่ได้นะครับ มันก็จะบอกว่าหน้าต่างปัจจุบันใช้งานอยู่เห็นไหมครับ อันเนี้ย เซิร์ฟจริง ไม่แน่ใจว่ามีสคริปต์นี้หรือเปล่านะครับ เพราะสคริปต์นี้ พวกนี้ส่วนใหญ่อะเซิร์ฟ ออฟไลน์ไอเซิร์ฟพวกเซิร์ฟเถื่อนเซิร์ฟ private ที่ทำขึ้นมาเขาจะเขียนสคริปต์พวกนี้ขึ้นมานะครับ เป็นไอเทมที่กดใช้ขึ้นมาอย่างนี้นะฮะ อย่างเงี้ยได้เห็นไหมครับ นี่ได้ นะครับ
มีอะไรต้องการให้ช่วยหรือเปล่าคะ
คือปุ๊บเนี่ยถ้ามีกรอบขึ้นมาปุ๊บเนี่ยจะกดใช้ไม่ได้ละเห็นไหมครับ ปกติจะกดใช้ได้ปุ๊บมันจะทับหน้าต่างนี้ไปเลย คือมั่วไปหมดมั่วซั่วไปหมดนะครับ logic มันจะมั่วหมดเลยอันนี้เราป้องกันหมดแล้ว ที่สำคัญต่อมาคือ ไอเทมนี้ครับ เซิร์ฟแท้ก็ยังไม่แก้ผมว่านะ เนี่ย ไอแว่นส่องเนี่ย กับไข่ที่ส่องที่ฟักไข่เนี่ยลองกดใช้สิ มันกดใช้ไปเลยนะ ต่อให้ไม่มีไอเทมมันก็กดใช้ไปเลยนะครับ ไอที่ฟักไข่เหมือนกันได้ดูนะครับ ไข่เอาทิ้งไปแล้ว เนี่ยปกติมันจะใช้แล้วใช้เลย อ๋ออันนี้มีอยู่ เดี๋ยวนะ อย่างเช่นอันนี้ เดี๋ยวผมโยนอันนี้ออก อ๋อไม่มีไอที่ไม่ส่องไม่มี เนี่ยมันก็จะบอกส่องไม่ได้เห็นไหมครับ ถ้าไม่มีไข่เนี่ยมันก็จะบอกว่า คุณไม่มีไข่ในกระเป๋า เนี่ยครับไม่มีไอเทมตรวจสอบ เห็นไหมครับ เนี่ยก็จะกดไม่ได้เห็นไหมก็จะไม่เสียของไปเปล่าๆกดทิ้งไม่ได้มันตรวจสอบให้เห็นไหมครับ
ยินดีต้อนรับนักผจญภัย
อ่ะเจอไข่ละเดี๋ยวเราจะทิ้งไข่ออกดูนะครับทิ้งไปดูปุ๊บ แล้วกดใช้ที่ฟักไข่ เห็นไหมครับไม่พบไข่ในกระเป๋าคุณ นี่ตอนนี้เราทำ ข้อผิดพลาดเนี้ย ไม่ให้มันเกิดขึ้นแล้วนะครับเซิร์ฟแท้ลองดูนะครับใครเล่นอยู่ แต่ทุกวันนี้มันเซิร์ฟแท้คงไม่น่ามีมั้งมีแต่ไปซื้อลิขสิทธิ์มาแบบไม่ใช่แท้จริงๆอ่ะผมว่านะ แต่ก็ถือว่าเป็นเซิร์ฟแท้แล้วเพราะเขาเสียตังค์ซื้อลิขสิทธิ์มาเนี่ยนะก็ลองดูครับลองไปเปิดเล่นดูว่า ของเขาแก้ไขส่วนนี้หรือยังถ้ามีไอเทมพวกนี้ อย่างเงี้ย หรือแม้แต่เปิดการ์ดคาฟ้าเนี่ยลองดูได้เลย คุณจะสามารถกดการ์ดคาฟ้ารัวๆได้หรือการ์ดอื่นๆเนี่ยกดใช้รัวๆแล้วไปใช้ไอเทมอื่นได้ แต่ของเรา ทำเงื่อนไขให้มันถูกต้องหมดแล้วครับ กดใช้ไม่ได้เห็นไหมครับ นี่ คราวนี้ logic มันก็จะถูกละการใช้งานทำให้เซิร์ฟไม่ต้องเสี่ยงปัญหา error ที่มันสะสมในตัวความจำมันเห็นไหมครับผมนะฮะเดี๋ยวก็จะ อัปเดตไปเรื่อย นะฮะ ตัวนี้ยังคงไม่อัพนะครับผมเพราะรู้สึกจะอัพถี่เลยอัพถี่มากเพราะเราพัฒนาทุกวันแทบทุกวันนะครับผมว่าเราก็จะให้ทีมงานทดสอบเล่นนู่นนี่นั่นกันเราก็แบ่งกันเล่นว่าเฮ้ยตรงไหนที่มัน ควรจะปรับแต่งปรับแก้เราก็จะปรับไปเรื่อยๆเรื่อยๆให้มันระบบมันเสถียรทำงานถูกต้องแบบนี้เป็นต้นนะฮะเราก็จะอัปเดตอะไรใหม่ๆแก้ไขบั๊ก ล่าสุดก็ อัปเดต skill ตัวนี้ไปนะเนี่ยตัวนี้ skill ใหม่เพิ่งอัปเดตไปนะครับตัวนี้ ถ้าจะไม่ผิดเพิ่งอัปเดต skill ตัวนี้ไปเนี่ยครับ เนี่ย เอาเห็นจะชัดเลย มันต้องเปิด10ลูกก่อนนะเปิด10ลูกก่อน แล้วก็ใช้นี่ นะครับ นี่ skill นี้เพิ่งอัปเดตมาคราวนี้เดี๋ยวเราจะอัปเดตอะไรสะสมไปเรื่อยๆครับนะฮะ เดี๋ยวถ้าปล่อยให้อัปเดตจริงๆเดี๋ยวเราจะแจ้งอีกทีหนึ่งนะครับผมหลังนี้ก็อาจจะมีคลิปแบบเนี้ยแค่อัปเดตให้ดูเฉยๆว่ามันมีการ ปรับปรุงแก้ไขอะไรบ้างนะครับผมก็ขอบคุณมากครับ